ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะกลับมาพบกับการทำนายดวงแบบ weekly กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้จะเป็นหัวข้อของWeekly Love Journey นะคะ ชะตาฟ้าลิขิตรักนะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราจะมาทำนายกันโดยการใช้ Cowrie Shell นะคะ ในทุกๆคลิปที่เราทำนายในหัวข้อนี้นะ ก็วันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ 3 สถานะนั่นก็คือโสด สถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าในวีคนี้นะคะ ตั้งแต่วันพฤหัสนี้จนถึงวันพฤหัสหน้าอุปสรรคความรักของคุณคืออะไรนะคะ แล้วมันจะคลี่คลายได้หรือไม่ภายในวีคนี้นะ ก็ ลองมาอธิษฐานจิตกันนะคะ เสร็จแล้วก็เราจะมาเริ่มการทำนายกันเลยนะคะ เริ่มต้นกันที่คนโสดก่อนเลย ทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะสำหรับคนโสดนะคะ สัญลักษณ์ของกองคนโสดจะเป็นสีส้มนะคะ เรามาดูกันว่าอุปสรรคความรักของคุณในวีคนี้คืออะไรนะคะ แล้วไพ่จะแนะนำคุณว่าอย่างไรบ้างด้วยนะ เรามาดูกันเลยนะคะTen of Swords นะคะ Seven of Wands แล้วก็ King of Cups นะ มันน่าจะเป็นความรู้สึกของคนที่คุณไปชอบนะคะ เขาน่าจะเป็นอะไรที่เฉยๆแหละ แล้วคุณเองก็เจ็บกับความรู้สึกที่ว่า เขาคง เฉยกับคุณ แล้วก็ที่สำคัญคือความรักที่อยากจะพัฒนาให้มันไปต่ออีกระดับหนึ่งอ่ะ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เรามาดูกันว่า ความรู้สึกของคุณตอนนี้นะคะ Death The Star แล้วก็ Queen of Cups จริงๆแล้วนะคะ ตัวคุณเองเหมือนเข้าใจอยู่แล้วนะ ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันจะต้องจบลงนะคะ การที่คุณไปชอบคนคนหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาชอบตอบคุณได้หรอกนะคะ อุปสรรคก็คือมันมีความไม่แน่ไม่นอนในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆ ในเรื่องของความรัก คือเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกชอบคุณเหมือนที่คุณชอบด้วยนะสำหรับคนโสดนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเหมือนกับ ความสัมพันธ์ไม่สามารถพัฒนาไปต่อได้นั่นแหละนะคะ ซึ่ง The Star ขึ้นมาแบบนี้ คนโสดในวีคนี้อาจจะต้องใช้พลังบวกในตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ แต่คุณจะค่อนข้างแฮปปี้นะ เหมือนคุณเข้าใจกับเหตุการณ์ต่างๆได้ดีนะคะ เหมือนเรียนรู้กับมันอะไม่ได้มีความรู้สึกแย่อะไรถ้ามันต้องจบนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า Nine of Swords นะคะ Seven of Swords Five of Swords ก็อุปสรรคมันคงเป็นเพราะว่าคนคนนี้เขาน่าจะมีคนอื่นอยู่แล้วนะคะ คุณเข้าไปคุยด้วยเนี่ยเขาก็คงเฉยๆอะเพราะว่าเขาน่าจะมีคนที่คบอยู่ด้วยแล้วหรืออาจจะมีแฟนแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะไพ่ก็แนะนำเลยว่าตัวคุณน่าจะต้องปล่อยวาง แล้วก็ลองไปหาคนอื่นที่โอเคกว่านี้นะคะ ในการที่จะเข้ามาคุยในชีวิตของคุณน่าจะดีกว่านะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แนะนำกันเลย Apache Tear นะคะ มันเป็นหินที่บ่งบอกในเรื่องของอารมณ์นะ หากคุณอยากร้องไห้ คุณเสียใจ คุณอยาก จะระบายอะไรในเรื่องของความรู้สึกก็สามารถที่จะระบายออกมาเลยนะคะ เพราะว่าการได้ปลดปล่อยความรู้สึกมันจะทำให้คุณพบกับความรู้สึกที่โล่งขึ้นนะคะ มันเหมือนคุณอาจจะเสียใจแหละที่เขาไม่ชอบคุณตอบนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่ หรือว่ามีแฟนอยู่แล้วนะ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่านี่คืออุปสรรคนะคะในชีวิตของคุณซะทีเดียว เพราะว่า เสียใจก็คือเสียใจให้พอนะคะ เสร็จแล้วเมื่อคุณร้องไห้จนกระทั่งพอใจแล้วเนี่ย ก็มันจะเกิดความรู้สึกดีขึ้นแล้วก็ไปต่อนั่นแหละนะคะ ไม่ได้ยึดติดอะไรอีกต่อไป ซึ่งตรงนี้นะคะ inspiration ไพ่แนะนำเลยว่าคุณต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ บางทีเราไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วเขาไม่ชอบเราตอบ เขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่เป็นคนดีนะ ถ้าหากว่าเขาแบบเหมือน ให้คุณกระโดดเข้าไปในความสัมพันธ์อ่ะ มันก็จะเป็นรักสามเศร้าใช่ไหมคะ มันก็จะยังไงยังไง มันจะต้องมีความวุ่นวายอยู่แล้วนะคะ wisdom มันเหมือนรอบนี้หากคุณสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะ ความคิดของคุณก็จะเหมือนเปิดกว้างมากขึ้นด้วยนะคะ เหมือนเห็นโลกมากขึ้นอะ freedom มันดูเป็นอิสระดีนะคะ แล้วคุณก็จะสามารถที่จะตัดสินใจหรือว่า รู้สึกอะไรได้ในสิ่งที่ตัวเองนะคะ ต้องการนะ มันเหมือนกับเราต้องไปเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้นกว่านี้นะคะ ไม่ได้ว่ามีคนคนนี้คนเดียวนะ ที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีในชีวิตของคุณนะคะ สำหรับคนโสดนะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะ Cowrie Shell กันก่อนนะว่าการตัดสินใจของคุณครั้งนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่คุณเลือกใช่หรือไม่นะคะ มันก็เป็นสิ่งที่คุณเลือกแล้วมันถูกต้องนะ มันเหมือนกับตัวคุณเองนั้นนะคะ ต้องผ่านต้อง เจอกับอุปสรรคอะไรมากมายในชีวิตของคุณในช่วงนี้แหละนะ แต่บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่สมหวังซะเสมอไปนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เพราะว่าความรักมันก็ต้องมี หลายๆรูปแบบอยู่แล้วนะคะ มันไม่ได้ว่าทุกคนจะสมหวังในความรักนะ ก็ไม่สมหวังกับคนนี้ก็ลองไปดูคนอื่นต่อไปนะคะ เพราะคุณก็ยังอยู่ในสถานะโสดนั่นแหละนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในคนที่สถานะไม่ชัดเจน สำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ สีเหลืองนะ สัญลักษณ์นะคะ ก็ เรามาดูไพ่ของคนที่สถานะไม่ชัดเจนดูนะคะว่า วีคนี้อุปสรรคของคุณคืออะไรนะคะ แล้วมันจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักของคุณได้หรือไม่นะ เรามาดูกันนะคะ Queen of Pentacles นะคะ Ace of Pentacles แล้วก็ The Magician นะ จะเรียกว่ามีอุปสรรคไหมไม่น่าจะมีนะ มันเหมือนกับว่าในวีคนี้ คนสถานะไม่ชัดเจนน่าจะได้มีการพัฒนาศึกษาเรียนรู้กันขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ เหมือนถ้าคุณกำลังพูดคุยกับใครอยู่ตอนนี้ ก็น่าจะเหมือนคุณพอใจเขาและเขาก็พอใจคุณ มันดูเหมือนกับจะได้ขยับสถานะขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกัน The Hangman นะคะ Eight of Pentacles แล้วก็ The Empress ความคิดของคุณนะเป็นอุปสรรคเลยนะคะ คือคุณเองเนี่ย ถามว่าคุณโอเคกับคนที่คุณกำลังคุยอยู่ด้วยนี้ไหม คุณโอเคนะ แต่สิ่งที่คุณกังวล คุณมีความรู้สึกว่าคุณกลัวในเรื่องของการพัฒนา ถ้าเกิดจะพัฒนาให้มันเป็นแฟนไปเลย คุณก็ยังไม่กล้าที่จะฟันธงไป แต่คุณอยากให้มันเป็นอะไรที่ไปต่อเรื่อยๆสม่ำเสมอทุกวันแบบที่เคยเป็นนะคะ แล้วคุณก็อยากจะรู้สึกด้วยว่า เขาจะเอาใจใส่ดูแลคุณอย่างดีแบบนี้ตั้งแต่ถ้าหากว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกัน หรือว่าจนกระทั่งไปเป็นแฟนกันเนี่ย เขาจะยังเป็นเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า Six of Wands นะคะ Nine of Cups แล้วก็ Nine of Pentacles สิ่งที่คุณกังวลอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือนะคะ เขาเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วเป็นคน friendly นะ คือมันเหมือนกับเขาเป็นคนมีเพื่อนเยอะอะ แล้วก็ มันไม่ใช่แค่ว่าเขาจะเอาใจใส่เฉพาะคุณอย่างเดียวนะ เขาก็เอาใจใส่เฉพาะ คนรอบข้างของตัวเขาแล้วก็ตัวคุณด้วยเช่นกันนะคะ ตรงเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข แต่ทีนี้ คนสถานะไม่ชัดเจนนะคะ Queen of Swords The Shadow Side แล้วก็ Two of Swords นะคะ ไพ่แนะนำคุณนะคะว่าคนสถานะไม่ชัดเจนเนี่ย ตัวคุณไม่ควรมีอีโก้สูงมาก คือใช่แหละว่าคุณกำลังจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาไปอยู่ แต่ว่าคุณกลัวว่าเขาจะทำไม่มีความแบบเหมือนเปลี่ยนแปลงไปอ่ะ เคย take care คุณยังไงเขาอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณกลัว แต่ตรงเนี้ยตัวคุณต้องลดอีโก้คุณด้วยนะ หากว่าเขาเข้ามาดูแลคุณแม้แต่กระทั่งคนรอบข้างคุณเพื่อนฝูงหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็ คุณก็ควรที่จะลดอีโก้ลงแล้วก็ไปใส่ใจความรู้สึกของเขาด้วย The Shadow Side นะคะ คือเหมือนต้องใส่ใจความรู้สึกอะเพราะว่าเขาจะเป็นคนค่อนข้างละเอียด คนละเอียดมักจะเป็นคน sensitive เหมือนกันนะคะ ในเรื่องนี้ ซึ่ง Two of Swords พยายามหลีกเลี่ยงความรู้สึกที่ไม่แน่นอนในใจตัวเองไว้นะคะ มันจะเป็นอุปสรรคทำให้ความรักของคุณมีปัญหานะ ตรงนี้นะคะ เอาละทีนี้เรามาดูไพ่กันเลยนะคะ Clear Quartz ถ้าหากว่าคุณได้ไพ่ใบนี้มันหมายความถึงว่าพยายาม clarify ตัวเองอะ clarity ตัวเองนะคะ คือมันเหมือนกับ จะบอกยังไงดีถ้าเกิดเส้นทางที่คุณกำลังเดินต่อไปข้างหน้านะคะ มันไม่ได้แสดงออกให้เห็นถึงความชัดเจนเท่าไหร่ สิ่งที่คุณต้องทำคือต้องคิดบวก แล้วก็สังเกตในเรื่องของสถานการณ์ แล้วก็พยายามโฟกัสในสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าของคุณ อย่าเพิ่งไปเหมือน คิดในเรื่องของสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงนะคะ พยายามดูความเหมาะสมว่าควรจะต้องโฟกัสตรงไหนก่อนนะคะ แล้วค่อยค่อยๆ take understanding คือค่อยๆ พยายามทำความเข้าใจไปในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็ปรับกันไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันเหมือนยกสถานะก็จริงอะแต่ว่ากลัวนะคะ Ecstasy ไพ่แนะนำเลยว่าคุณต้องเปิดใจให้กว้างนะคะ พยายามรับฟังในเรื่องที่ เป็นเรื่องของเขาบ้าง หรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็น่าจะต้องเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้บ้างนะคะ Communion นะ คือการพบเจอคนหมู่มาก หรือว่าการ พูดคุยหรือว่าการได้เสวนากับหลายๆคนในเรื่องของความคิดเห็นมันก็เป็น เรื่องหนึ่งที่บางทีคุณก็อาจจะต้องไปทำนะคะ หรือพยายามที่จะเข้าใจในคนที่เข้ามาแวดล้อมเขาด้วยก็ดีนะคะMiracles ค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันถูกจัดสรรมาละนะคะ ในดวงของคุณ คือคนที่สถานะไม่ชัดเจนแล้วก็รู้สึกว่าเขาพยายามจะแสดงออกให้คุณเห็นว่าอ่ะเขาดูแลคุณดีหรืออะไรเงี้ย แต่มันก็ยังมีอุปสรรคในใจคุณก็คือคุณกลัวนั่นแหละนะคะ ว่าในอนาคตถ้ามันเป็นแฟนกันจริงๆ เขาอาจจะไม่ take care คุณแบบนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวนะคะ คือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการปรับตัว บางทีคุณไปศึกษาคนรอบข้างเขาบ้างก็ได้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนอย่างไรนะคะ ทีนี้เรามาดู Cowrie Shell กันนะคะสำหรับคนสถานะไม่ชัดเจนว่าสิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจเนี่ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณถูกคิดแล้วถูกต้องใช่ไหมนะคะ ที่จะมา ขยับสถานะขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ให้มันมีความชัดเจนมากขึ้น ตรงนี้นะคะ ถามว่าคุณโอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้นไหม คุณมีความลังเลอยู่นะ ว่าคุณตัดสินใจถูกต้องหรือไม่นะคะ ทั้งที่คุณเองคุณก็ชอบเขานะคะ แต่ตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าหาก Cowrie Shell ออกมาอย่างนี้มันเหมือนคำว่าอาจจะเฉยๆนะคะ มันไม่ได้หมายความว่า มันจะ คิดถูกหรือคิดผิด คุณมีความลังเลอยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่สำหรับคนสถานะไม่ชัดเจนนะคะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดจะเหมือน ปรับสถานะให้มันดีมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แต่ยังไม่ใช่แฟนเนี่ย เพราะกลัวว่าถ้าเป็นแฟนแล้วการ take care มันจะลดลงนะคะ ตรงนั้นก็คือประเด็นหนึ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นในความรู้สึกของคุณในความคิดของคุณ ตรงนี้ต้องค่อยๆปรับ พยายามเปิดใจให้กว้างนะคะ แล้วก็ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเคลียร์นะ แล้วคุณก็จะมองเห็นนะคะว่าคุณคิดถูกหรือคุณคิดผิด เพราะตอนนี้ถ้าหอย cowrie shell ออกมาสไตล์เนี่ย มันหมายความถึงว่าคุณยังลังเลอยู่เลย คุณก็กลัว แต่คุณก็ให้ผ่านนะ แต่ให้ผ่านไปแล้วใจก็ยังกลัวอยู่นะคะ ประมาณนั้นนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่คนมีคู่นะคะ นี้ กองสุดท้ายคือ คนมีคู่สีเขียวนะคะ สัญลักษณ์นะ เรามาดูกันดีกว่าว่าอุปสรรคความรักของคุณนะคะ คืออะไรใน ช่วงวีคนี้นะคะ คุณมีความคิดว่ายังไงนะ Ten of Cups นะคะ Judgment แล้วก็ Ace of Cups จริงๆแล้วจะว่าไปคนมีคู่วีคนี้ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวคุณแล้วก็คู่ของคุณค่อนข้างดีมากนะคะ มีการเปิดโอกาสทำความเข้าใจซึ่งกันและกันค่อนข้างจะเยอะนะ ซึ่งบางทีอาจจะมีสิทธิ์มีบุตรเพิ่มด้วยซ้ำไปนะคะ มันมีโอกาสมากสำหรับคนมีคู่นะคะ เข้ามาเติมเต็มนะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า Four of Cups นะคะ Ace of Swords แล้วก็ Seven of Wands นะคะ แต่มันเหมือนกับ ความรู้สึกบางเรื่องนะคะ ที่คุณเองก็ เก็บไว้ในใจนะ คือไม่อยากจะบอกให้เขารู้นะคะ คือมันอาจจะเป็นอะไรที่ เป็นจุดหมายที่คุณตั้งใจเอาไว้ว่าคุณอยากจะไปให้มันถึงนะคะ แต่ว่ามันยังมีความลังเลอยู่นะ ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ว่าจะพูดหรือไม่พูดดีไหมนะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า King of Wands นะคะ King of Pentacles แล้วก็ Justice ไพ่แนะนำว่าหากคุณกำลังคิดในเรื่องของการลังเล ความรู้สึกบางอารมณ์ว่า มันดูว่าในวีคนี้นะคะ ตอนนี้ณขณะนี้โมเมนต์เนี้ยความรักความอบอุ่นในครอบครัวหรือว่าความรักที่เกิดขึ้นระหว่างคู่ของคุณเนี่ยนะคะ มันดูดีมากเลย จนทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะ มันจะมีอะไรมาเป็นอุปสรรคในอนาคตไหม คือบางคนอ่ะ บางทีเซนส์เราอ่ะ มันบอกได้ว่า เฮ้ย ทำไมมันดูดีจังเลยอ่ะ มันต้องมีบางอย่างสิ <laughs> ที่ทำให้ คุณและเขาเนี่ยนะคะ อาจจะต้องกลับเข้ามาคุยกันนะ สื่อใจกันนิดนึงนะคะ ซึ่งไพ่ก็แนะนำเลยนะคะว่า คุณควรต้องพูดกับคนคนนี้ให้ชัดเจนนะ เพราะว่าคู่ของคุณเนี่ยเป็นคนลักษณะที่ว่ามีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วเขาก็จะไม่ค่อยได้รับฟังความคิดเห็นของคุณมากเท่าไหร่ เพราะว่าอันเนี้ยด้วยความที่เขาต้องนำคุณนะ แต่ตรงนี้นะคะ King of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดแล้วทำเลยนะคะ โดยที่ไม่ได้ปรึกษา เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย Justice ขึ้นมาคุณอาจจะอยากให้เขาปรึกษาคุณบ้างในเรื่องบางเรื่องนะคะ ที่เขาสามารถคุยกับคุณได้นะ ตรงๆนะคะ Seven of Pentacles นะคะ Five of Swords แล้วก็ Queen of Swords นะคะจากนี้ไปนะคะ สิ่งที่ไพ่แนะนำเลย คือหากคุณรู้สึกว่าเรื่องของความคิดบางอย่างที่เขาไม่พูดตรงๆกับคุณ หรือว่ามันอาจจะมีบางเรื่องที่คุณไม่กล้าไปพูดกับเขาด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ฟังใครแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นผู้นำมากๆนะคะ บางอย่างไพ่แนะนำเลยว่าคุณควรต้องพูดแต่การพูดนั้นควรที่จะต้องเท้าความแล้วก็ให้เขาเห็นถึงแก่นแท้เรื่องของปัญหาหรือว่าเรื่องความรู้สึกของคุณจริงๆอ่ะคืออย่าเก็บเอาไว้นะคะ แล้วก็ Five of Swords พยายามอย่านำเอาเรื่องเครียดๆเข้ามาคิดผสมลงให้มันมาก เพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตของคุณดีอยู่แล้วนะคะตรงเนี้ยให้ปล่อยวางนะ ซึ่ง Queen of Swords นะคะ บางทีคุณเองก็มีอีโก้นะ คือบางครั้งคุณรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะพูด คุณก็ไม่อยากจะถาม ซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ได้นะคะ ตัวคุณเองก็มาเป็นความกังวลเองอะ่ะ คุณก็ควรที่จะต้องถามเขาว่า เอ๊ะ ช่วงนี้เขามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับที่ทำงานไหม หรือว่ามีปัญหาอะไรในการคบกันหรือเปล่านะคะ ต้องการให้ปรับปรุงตัวอะไรกันยังไงบ้างนะ อย่าเป็นคนที่แบบเหมือนปล่อยเลยตามเลยนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ดีนะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ Black Tourmaline นะ เนี่ยแหละมันเกี่ยวข้องกับความกลัวนะคะ ถ้าหากคุณมีไพ่ใบนี้ให้โฟกัส your intention on deflecting นะคะ ก็คือมันหมายความถึงว่าให้โฟกัสความรู้สึกหรือความคิดของคุณไปในทิศทางอื่น ไม่ใช่ negative energy นะ คือต้องคิดใหม่ ต้องโฟกัสความรู้สึกของตัวเองใหม่ ไกด์ความรู้สึกให้ไปในเรื่องของ positive นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้นะคะ หากคุณได้ไพ่ใบนี้มันเหมือนมีอะไรคุ้มครองคุณและก็ครอบครัวของคุณอยู่ คู่ของคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณโฟกัสเรื่องดีๆไว้ก็แล้วกัน อย่าไปโฟกัสเรื่องไม่ดีนะคะ ตรงนี้ไพ่แนะนำอีกว่า benediction คือคนคนนี้ที่เป็นคู่ของคุณและตัวคุณเองอ่ะมันเหมือนสวรรค์จัดสรรมาให้คบกันอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะ มันเหมือนเป็นพรจากพระเจ้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหากคุณรู้สึกว่าตัวคุณนั้นสามารถไปต่อกับเขาได้นะคะ โดยที่ปรับเปลี่ยนนิสัยของตัวคุณเองเล็กๆน้อยๆมันก็จะสามารถเชื่อมโยงกับคนคนนี้ได้แหละ Love นะคะ ที่สำคัญอาศัยหลักของความรักนะ เป็นการยืนพื้นนะคะ Joy พยายาม คิดถึงแต่เรื่องสร้างสรรค์ แล้วก็นำพาให้ชีวิตรักของคุณมันมีแต่ความสุขจะดีกว่านะคะ ทีนี้เรามาดู Cowrie Shell กันนะคะว่าคนที่ มีคู่นะ การที่คุณจะตัดสินใจอะไรหลายๆอย่าง หรือว่ามีความรู้สึกว่าบางเรื่องก็ไม่ได้พูดกันให้เคลียร์เนี่ยนะคะ ถ้าหากคุณลดอีโก้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นใช่หรือไม่นะคะ แน่นอน 100% อยู่แล้วนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ใช่ที่สุดเลยนะ คือคุณจะต้องลดอีโก้ของตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ บางเรื่องหากคุณรู้สึกว่าถามได้ ก็ถามนะคะ ไม่ใช่เงียบอย่างเดียว แล้วก็เขาเงียบเราก็ไม่อยากจะถามนะคะ แบบนั้นก็อาจจะไม่ใช่ ทางออกของปัญหาที่ดีในการแก้ไขอุปสรรคนะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอจบ episode ที่ 12 ไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเราใหม่ใน episode อื่นๆอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ